สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สามารถปรับลดจำนวนชั่วโมงของหลักสูตรเพิ่มเติม รายวิชาเพิ่มเติม ในหัวข้อ เศรษฐกิจและการเงิน จาก 80 ชั่วโมง เป็น 40 ชั่วโมงต่อปีได้ครับ เหตุผลและหลักเกณฑ์ในการพิจารณามีดังนี้ครับ กรณีที่โรงเรียนใช้หลักสูตรแกนกลาง พ.ศ. 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 โรงเรียนส่วนใหญ่ในปัจจุบันยังใช้หลักสูตรนี้ ซึ่งโครงสร้างของหลักสูตรมีความยืดหยุ่นในส่วนของรายวิชาเพิ่มเติม อำนาจในการตัดสินใจเป็นของสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางกำหนดเพียงกรอบเวลาเรียนรวม และเวลาเรียนของรายวิชาพื้นฐาน 8 กลุ่มสาระเท่านั้น ส่วนรายวิชาเพิ่มเติม สถานศึกษามีอำนาจในการจัดทำและพัฒนาขึ้นเอง ตามความพร้อมและจุดเน้นของโรงเรียน ความยืดหยุ่นของโครงสร้างเวลาเรียน เวลาเรียนรวมระดับประถมศึกษา คือไม่น้อยกว่า 1,000 ชั่วโมงต่อปี เวลาเรียนรายวิชาพื้นฐาน คือ 840 ชั่วโมงต่อปี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คือ 120 ชั่วโมงต่อปี เมื่อรวมรายวิชาพื้นฐานกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จะได้ 960 ชั่วโมง 840 บวก 120 ทำให้มีเวลาเหลืออย่างน้อย 40 ชั่วโมงสำหรับจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม หรือกิจกรรมอื่น ๆ การปรับเปลี่ยนทำได้ หากเดิมโรงเรียนได้ออกแบบรายวิชาเพิ่มเติม เศรษฐกิจและการเงินไว้ที่ 80 ชั่วโมง ซึ่งมากกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำ โรงเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณา ปรับลดเนื้อหาและจำนวนชั่วโมงลงเหลือ 40 ชั่วโมงได้ โดยอาจปรับให้เนื้อหากระชับขึ้น หรือนำเวลาที่เหลือไปจัดสรรให้กับรายวิชาเพิ่มเติมอื่น ๆ ที่โรงเรียนเห็นว่าเหมาะสม ทั้งนี้การปรับเปลี่ยนจะต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรณีที่โรงเรียนใช้หลักสูตรใหม่ พ.ศ. 2568 โรงเรียนนำร่อง สำหรับโรงเรียนนำร่องที่ใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ หลักสูตรจะมีความยืดหยุ่นสูงกว่าเดิมมาก เน้นการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ หลักสูตรใหม่จะไม่ได้กำหนดเป็นรายวิชาที่ตายตัว แต่จะเน้นให้โรงเรียนออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่บูรณาการความรู้และทักษะต่างๆ เข้าด้วยกัน ในส่วนของการเรียนรู้ประยุกต์ใช้ โรงเรียนคือผู้ออกแบบ โรงเรียนมีอิสระอย่างเต็มที่ในการออกแบบกิจกรรม และกำหนดระยะเวลาในการเรียนรู้หัวข้อต่างๆ เช่น เศรษฐกิจและการเงิน ให้เหมาะสมกับบริบทและความต้องการของนักเรียน ดังนั้น การปรับกรอบเวลาจากที่เคยประเมินไว้ 80 ชั่วโมง มาเป็น 40 ชั่วโมง จึงสามารถทำได้อย่างแน่นอน สรุปและคำแนะนำ การปรับลดชั่วโมงเรียนของหลักสูตรเพิ่มเติมจาก 80 ชั่วโมง เป็น 40 ชั่วโมงนั้น สามารถทำได้ โดยอำนาจการตัดสินใจสุดท้ายจะอยู่ที่สถานศึกษา โรงเรียนเป็นสำคัญ หากท่านเป็นผู้ปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ควรติดต่อสอบถามโดยตรงกับฝ่ายวิชาการของโรงเรียน เพื่อสอบถามถึงเหตุผล และแนวทางการปรับปรุงหลักสูตรต่างๆ ของโรงเรียนนั้นๆ ครับ